ดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดู อะไรที่มันดังๆ ที่กำลังมาแรงฮิตในช่วงนี้นะคะ นี่ก็คือ ต้นส้มเขียวหวานด่าง เห็นไหมคะ ใบมันสวยมาก ด่างเองโดยธรรมชาติ ไม่ได้ตกแต่ง มีใครสนใจไหมคะ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม เงียบเลยค่ะ ไม่มีใครสนใจ มีใครสนใจต้นส้มด่างไหมคะ มีใครสนใจ ทักแชท ติดต่อทางเราได้เลยนะคะ ราคาเป็นกันเองค่ะ มันคือต้นส้มนะคะ ส้มเขียวหวานด่างค่ะ เพาะปลูกเองนะคะ เพาะปลูกเองจากเม็ด ที่ซื้อมากินนะคะ ซื้อมากินแล้วก็เพาะปลูกเองนะคะ อายุของต้นส้มต้นนี้ สองปีค่ะ อ่า เพิ่งปลูกได้สองปีนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาด่างตามกระแสนะคะ กระแสต้นไม้ด่างมาแรงก็เลยด่างเหมือนกันค่ะ สนใจติดต่อทางเราได้เลยนะคะ อ่า ต้นส้มเขียวหวานด่าง อายุการปลูกสองปีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ